โอ้โห นี่ของฝากจากเฮียป๋องฮะนะ ไปเที่ยว อุทัยธานีมาเก็บมาฝากซื้อมาฝากน้าเล็กนะ นี่เป็นตระกูลมันบอกว่าไม่ให้น้าเล็กปลูกนะไม่ได้เอามาให้กิน แต่มันก็น่ากินนะ ดูฮะ มันหลากหลายชนิดเลยฮะเนี่ย ใครรู้จักบ้างเนี่ย
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้พามาชมของฝากจากเฮียป๋องนะ ไปเที่ยวต่างจังหวัดมาไปเที่ยวทาง ฝั่งภาคตะวันตกมาก็ ซื้อมาฝากน้าเล็ก เป็นตระกูลมันฮะ มัน สายพันธุ์ป่านะ เนี่ย อันนี้ไม่รู้จักชื่อนะไม่รู้ว่ามันเลือดหรือเปล่าเพราะว่าเฮียป๋องบอกจำไม่ได้ เดี๋ยวไปดูกันครับมีมันอะไรบ้าง ด้วยความที่เราเป็นคนชอบสะสม ไม้หายากนะ ปลูกรอดบ้างไม่รอดบ้างนะ แล้วแต่สถานการณ์ เฮียป๋องไปเที่ยวก็ซื้อมันมาฝากน้าเล็กเห็น อันนี้มันมือเสือ ลูกเล็กๆน่ารักน่ารักเนี่ยมันมือเสือ เนี่ย ก็มีลูกค้าหลายคนที่สั่งน้าเล็กไว้อยู่นะ ก็อยากได้พันธุ์ไปปลูกเนี่ยมันมือเสือเป็นแบบนี้ลูกเล็กๆเนี่ยน่ารักน่ารักอร่อยฮะนะ ไปต้มหรือว่าไปย่างเนี่ย ไปนึ่งอร่อยฮะ บางคนชอบจิ้มน้ำตาลนะบางคนก็ชอบกินแบบ สดๆนั่นแหละเอ้ยกินแบบ ไม่ต้องจิ้มอะไรนะเนื้อซุยๆอร่อย ซุยๆเหนียวๆหน่อย ส่วนนี้เฮียป๋องบอกมันพร้าว ลูกกลมๆเนี่ย เอามาปลูกนี่ก็ได้ต้นใหญ่เลยเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ ขยายให้ได้เยอะก็ต้อง ผ่าซีกหรือผ่าเป็น ลูกเต๋าอะไรก็ได้นะแล้วแต่เนี่ยได้2ลูกเนี่ย ส่วนอีก อันนี้เฮียป๋องบอกไม่รู้ชื่อ ไม่รู้ว่ามันเลือดมันอะไรนะเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวน้าเล็กลองเนี่ยดีดดู โอ้โหเนี่ย เนื้อสีม่วงเลย มันอะไรให้ใครรู้บ้าง จะว่ามันเลือดนกก็ไม่น่าใช่ หรืออาจจะใช่นะ ไม่แน่ใจฮะนะ เพราะของน้าเล็กอยู่ที่นี่ลูกใหญ่ ส่วนอันนี้เขาบอกมันอีออน มันอีออน ไม่คุ้นนะไม่คุ้นนะเนี่ย เพราะว่าลูกมันใหญ่ฮะบอกเอามา ให้ปลูกนะ แต่น้าเล็กบอกเฮ้ยน่ากินนะเนี่ย น่าเอาไปย่างนะโอ้โหย่างเนี่ยอร่อยจริง ของพวกมันพวกนี้ หนาวๆเนี่ยนั่งข้างกองไฟนะ โยนเข้าคลุกขี้เถ้าให้ อร่อยอร่อย นี่แหละฮะของดีๆฮะ ถ้าเราไม่อนุรักษ์ไว้ เราก็จะไม่มีของดีๆกินแบบนี้ นะ ก็ ช่วยๆกันฮะน้าเล็กก็ ชอบนะชอบ ที่จะ ปลูกสะสมเอาไว้ ไม่แน่น้าเล็กอาจจะเอาไป ปลูกที่นาของน้าเล็กนั่นเนี่ยนะ ไปปลูกไว้จะได้มีไว้กินนะเพราะปลูกที่นี่นะแล้วก็ มัน ดินมันแข็งอะ จะให้เราสับโลอะไรมันไม่ไหวฮะมันแข็งมากๆเลย เดี๋ยวว่าจะเอาไปปลูกที่นา นะยังไงก็ขอบคุณเฮียป๋องฮะที่ไปไหนมาไหนก็คิดถึงกันตลอดนะ เห็นแนวเราชอบแบบไหนก็หามาฝากกัน อ่ะสำหรับคลิปนี้แล้วก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับ